สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้กำลังทำอะไรครับ
ทำชิงช้าครับ
อ๋ออยากได้ชิงช้าเหรอครับ
ครับชิงช้าขึ้นสวรรค์ครับ
ชิงช้าสวรรค์
ไม่ใช่ชิงช้าขึ้นสวรรค์
เดี๋ยว คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่สตัง นะครับกำลังทำชิงช้านะครับเนาะไปดูกันครับ
ปรารถนามานานแล้วครับ
ตามตามลงไปลูกตาม ตามลงไป เออตามลงแรงๆมันจะได้ไม่โยก ตามเสร็จแล้วก็เอาเก้าอี้มา เอาเก้าอี้เอาเก้าอี้มาขึ้นแล้วก็ก็จะขึ้นไปขันน็อต
เอาเลยนะ อันนั้นน่ะแน่นแล้วพอลองโยกดูฝั่งนั้นน่ะแน่นปึ๊กเลยแหละ
ไหน ยังยังยัง เวลาเราขึ้นน้ำหนักเราเนี่ยสัตว์ ก็โหน ทำในนั้นเลยยัง ยังเลยเห็นไหม นี่นี่ เอา
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็ต้องไปเอาอันนั้นก่อน
เอาน้ำใส่อีก เอาใส่น้ำใส่บัวมาให้มันซึมลงไปมันแน่น
ปักบัวละมันมาให้ถึงมิตร มันมิตรไมตรี
เออบัวเล็กๆนะเดี๋ยวลูกเดี๋ยว บัวเล็กๆนะ พอแล้วก็หยดทีหลัง เออเออ ทำลงไปนั่นแหละ เก้าอี้ครับเก้าอี้ขอเก้าอี้นะครับ ขอเก้าอี้จะขึ้นไปขัน ประแจไปไหนละ จะขึ้นไปขันพอแล้วพอแล้ว
เก้าอี้เหรอ แป๊บนึง แม่เอาหม้อปักหม้อมาทำไมอาทิตย์หน้าทำกินได้ไหมแม่ พ่อ
ครับผม
อาทิตย์หน้าแม่จะพาทำมันน้ำกินด้วย
นี่หางเสียงนะที่เราพูด
พ่อครับ
มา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 
อาทิตย์หน้าแม่จะพาทำมันน้ำกินครับ
ครับผม
ทำปากหม้อ
ขนมปักหม้อ
ทำกินนะขนม แบบ ของเค็มเลยนะอร่อยอร่อยเลยแม่จะพาทำกิน ไม่ใช่อันนี้มันชอบ เดี๋ยวตามไปเตรียมเชือกก่อน
เชือกมาเอาเชือกมาเอาเชือกมาทดสอบดู
เดี๋ยวจะลองโหนดู
เดี๋ยวเอาปูนมาโบกไว้ถ้ามัน ไม่แน่นก็ ไหน
เดี๋ยวก็จับให้ก่อนแป๊บนึง อาจารย์ลองเหยียบดู
อะไรชิงช้าแบบไหนเลยนี่ โอ้ทดสอบเหรอ
อ้าว เลยได้เลย
<laughs> โอเคโอเคนี่
เย้
เอานี่มาเจาะรู
แข็งแรงทนทาน
เจาะรูแล้วก็ยึดไว้
แม่ครับแข็งแรงเลยนะ
นี่ไงถ่ายอยู่
นี่ไงกำลังทำอยู่เนี่ย แข็งแรงแต่แม่ต้องยืนยังไม่เป็นไรเลย
มามาเนี่ยเอานี้เนาะพื้นนั่งเนาะ พื้นนั่งตรงนี้มา
ตัดเชือกประมาณไหน
เอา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 สว่านมาครับสว่านมาก่อนครับ
โอ้ยก็ชอบเสียงมันเลยครับพ่อ ขอให้มันตรงนะ ไม่เป็นไร แล้วเราจะใส่เชือกลงไปยังไง
ก็มีน็อตไงครับนี่ก็เจาะข้างบนอีก
แล้วก็ตอกเชือกโป่งโป่งลงไปเลย
นี่ก็
เชือกยาวประมาณไหน
เชือกก็ นี่ เชือกมันก็จะอยู่ตรงนี้
เราต้องทำให้มันเป็นอย่างนี้ได้
นี่เหรอ
ใช่มันจะได้ทนทนถ้าเส้นเดียวเนี่ยคือ อันตราย
เนี่ยอยู่ลักษณะนะขึ้นมายกขึ้นมา ยกขึ้นมา
ให้มันลอยได้สูงๆหน่อยเออประมาณนี้เนี่ยมันจะลอยแบบพอดี
นี่ใช่ไหม
ประมาณนี้ขีด
นี่ใช่ไหมเอาลอง เอาลองดูดิอ่ะ ลองหย่อนขาดูดิ เอามาเอามาอยู่ทางฝั่งทางนี้ เท่ากับเก้าอี้นี่เนาะ
ใช่
ขนาดนี้ใช่ไหมโอเค เอาเก้าอี้ตัวเอาขึ้นเอาเก้าอี้เป็นตัวที่มาตั้ง
แล้วก็
ขอ ขอไอ้นี่ตัดเชือกหน่อยตัด
นี่คมคม
ไม่มีไม่มีกันนี่ไง ไกลที่ตัดขา
โอ้ยไม่เข้าเลย ไม่เข้าเลยแหละไม่มีความเข้า ปังโต้ปังโต้ แก้ว
ถ่ายรูปถ่ายรูป
อืม ตอนนี้สตังก็กำลัง <laughs> ทดสอบ
กำลัง
ทดสอบทดสอบ ทดสอบนะ
อุ้ย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
วัด วัดวัดวัด
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
วัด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 อยู่เลย
<laughs> เด้ออย่าเพิ่งไกวแรงเด้ออย่าเพิ่งไกวแรงเด้อ
โอ้ยเสียว
โอ้สวยสวยวิวออกมาสวยเลยกระตัง
<laughs> จังหวะนี้ใช่ไหมกระตังครับ
ใช่ใช่ใช่จังหวะนี้แหละพวกพอดีเลย
อ๋ออันนี้เราก็ตอกตะปูถึงเลย
โอ้โห เสียว
ครับรัดไว้เลยครับ ทำแบบง่ายๆไปก่อน
โอ้ เสียวจังเลย
อู้ไม่ง่ายหรอกอย่างเงี้ย <laughs> อย่างแน่นหนาสวยดีด้วย
โอ้แข็งแล้ว หยอดน้ำก่อน
ขอหยดน้ำให้มันแน่น
เดี๋ยวอย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งครับแป๊บนึง
หยอดนิดเดียวเอง
พอก่อนค่อยๆหยดเดี๋ยวหยดมากมันก็เละก็โยก
มันก็ตำใหม่
ครับนี่เนี่ยเห็นไหมเละอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เข้าดั้งเลยอ่ะ
พอก่อนพอก่อน นะ ยึดไว้แล้วก็โอเคแล้ว อย่าเพิ่งไปทะตามลงนะลูก
วิวสวยมาก เด็กหลายวิว
ครับ
เศษไม้ทำไมกระเด็นใส่หัว
อืม ไว้ไว้แล้วก็ เราก็จะมีชิงช้าโดยที่เราไม่ต้อง เสียตังค์
ตำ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 
เราก็เอาไม้ที่เรามีอยู่นี่แหละ
หมดนี่ไม่เสียเงินสักบาทเลยนะเนี่ย
เสียอะไร ของเรามีอยู่แล้ว
เหมือนรู้ใจกันเลยเตรียมพร้อมให้หมดเลยพ่อเนี่ย
อ๋อก็ลูกจะได้เนาะ
เหลือเหลือแค่ตรงนี้ตรงเดียว
ตรงนี้ก็ยัดเข้าไปนี่ มันก็จะล็อกตัวนี้ไว้เลย มัดใส่ตรงนี้ไว้ไง ยกขึ้นนิดหนึ่ง
มันก็จะไม่มีวันหลุดอีกแล้ว ยกเว้นแต่คนล้านคนจะมานั่ง โอเค อ่านี่ไงนะ
เดี๋ยว ทำแหวนอีกทำแหวนอีกก่อน
นี่ไงแหวนมัน
ไม่ไม่มันเป็นแหวนนั่นอยู่
แหวนแบบไหนอ่ะ
แหวนไม้เราไง
อีกแล้วเหรอ
เอายกขึ้นลูก ยกขึ้น เป็นกระทันหัน คุณครับอ้อ อะไร
ที่แอดมิน
อืมคุณดัง ไหนหมดน็อตไปไหนละ
เอาเมื่อกี้พ่อบอกไม่ใช้ก็โยนตุ๋ยไปแล้วเลย
แน่ โยนไปไหน น็อตมันต้องได้ล็อกไว้แต่ที่พ่อบอกจะทำแหวนไง
โอ้ยนอนชิวเวอร์เลย
ต้องยึดน็อตยึดในนี้ไว้อย่างนี้ ก็จะอยู่เลย เอาลองดู ยังไง
เจ้า
เดี๋ยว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 
ต้องรอคนไอ้เจ้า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 
เอาลองไกวดูดิ ไกวชิงช้าดูดิโอเคไหมครับ
อุ้ย
ไหนโอเคไหมเอาโยกดิ
อุ้ยโอ้
โยกดิโยกดิดิ <laughs> โยกดิดิ
โอ้ยนั่งสบายดากมากเลยอะพ่อ
นาน อืม
นั่งสบายมากเลยอะพ่อมานั่งด้วยกันดิ
อืมไหน นั่งกันสองคนได้ปะ
นี่ไงสองคน
หนึ่งสองเย
เย้้เจเล่พ่อค้รับขอบคุณคร
เย <laughs> ครั
บั
บ อืมดีใจไหมครับ
ดีใจครับมีที่นั่งเล่นแล้ว
อืม ชิงช้าแล้วนี่ไง
เย่แล้วเหลือเหลือไม้โยกเยกใช่ไหมพ่อที่เรายังไม่ได้ทำเดี๋ยวอาทิตย์หน้า
เย้ ครับเดี๋ยวค่อยทำเนาะ โอเค อ้าว ขอบคุณครับแล้วยัง
ขอบคุณครับพ่อคร
ครั
บั
บผม
ว่าน่ารักที่สุดเลย
ครับผม
โอ
อ่านั่ง้เล่นนั่งเล่นเสร็จแล้วเก็บของก่อน
แม่